สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะยายรินก็จะออกมา ดายหญ้านะคะ ยายรินจะออกมาดายหญ้าที่สวน ซึ่ง จะเป็นงานประจำนะคะ ช่วงเย็นๆ นะคะหญ้า สวนแก้วมังกรที่เห็นก็เสร็จไปเยอะ นะคะ ทีนี้ก็ เนี่ยต้นกระท้อน นะคะ ต้นกระท้อน จะมาดึง นะคะ การดายหญ้านี่ก็ เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง นะคะ หญ้าที่ได้นะคะหญ้าที่ได้ก็จะเอาไปให้วัวค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นกระท้อนปลูกไว้ ได้สองปีแล้ว นะคะ ได้สองปีแล้วแต่มันก็ ยังไม่ออกดอกออกผล ก็จะ มาดายหญ้าให้เขาอย่างนี้นะคะ แต่ละวัน ชีวิตก็อย่างนี้แหละค่ะ สามีก็ จะให้อาหารวัว วัวเราก็จะปล่อย ในสวนไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะว่า เราไม่ชินที่จะไปตามหาวัว เป็นวัวเลี้ยงที่ บริเวณสวน นะคะ เป็นวัวที่เลี้ยงในบริเวณสวน ไม่ได้ ไม่ได้ไปไหน นะคะ วัวก็จะอยู่ในสวนเรา ยิ่งถูกช่วงที่วัวเป็นโรคเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าห่วง นะคะ เราก็ไม่ได้เอาไป ปล่อย มันจะมีอยู่ในสวนเอง นะคะ ดายหญ้าออก ดายหญ้าออกแล้วก็จะเอา ฝุ่นมาใส่ฝุ่นฝุ่นในนี้นะคะ ทางอีสานเรียกฝุ่นก็คือ ปุ๋ยคอกนะคะหมายถ้าฝุ่นนี่หมายถึงปุ๋ยคอกนะคะ สำหรับสวนยายรินก็หมายถึง ขี้วัวนะคะขี้วัวขี้ไก่อย่างเงี้ย เย็นๆมาก็แบบนี้แหละค่ะ ก็ประมาณ ห้าโมง ห้าโมงหกโมงเราก็ หยุดแล้วเราทำ เราทำตรงนี้ไม่ได้หมายความว่า เออ จะต้อง เสร็จเร็วนะคะ คือทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆวันละเล็กวันละน้อยไม่ต้อง ไม่ต้องไป ซีเรียสหรือว่าไม่ต้องไปเคร่งเครียดกับเวลา เราทำงานแบบ เป็นนายของตัวเองอยู่แล้ว มาแล้วนะคะ พระเอก ขวัญใจยายลินค่ะ ก็คือ ตานันก็จะให้อาหารวัวให้อาหารไก่ พอเสร็จแล้วก็จะลงมาดู มาดูเมียทำงานหรือมาให้กำลังใจอย่างเงี้ย ก็คือชีวิต ชีวิตบ้านๆของพวกเรานะคะ ตานัน ตานันคะ ครับผม มา รายงานตัวหน่อย
เอา ว่าไง
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่
เออ
นะคะตอนนั้นก็ มาแล้ว นะคะอันนั้นก็คือ มาทางนี้สิ จะได้เห็นหน้าหน่อย นั่นนะคะ <laughs> <laughs> สองตายายก็อยู่กันแบบนี้แหละค่ะ
อืม
ก็คือจะช่วยกัน ก็รับผิดชอบจะแบ่งกันจะจะว่าแบ่งกันรับผิดชอบก็ไม่ได้ ก็คือรับผิดชอบช่วยกันนั่นแหละ บางที บางทียายลินก็ไปเอาหญ้ามาให้ตานัน ตานันก็มาช่วย เอ่อดายหญ้าให้ต้นไม้ช่วยยายลิน คือมันไม่ใช่แบ่งกันนะคะงานนี้
จะไป รดต้นไม้ก่อนเด้อ
จะเป็นรดต้นไม้
อืม
ค่ะ ก็ช่วยกันไป ก็ชีวิตสองตายาย อยู่ในชีวิตชนบทก็แบบนี้แหละค่ะ ชีวิตชนบทเรานะคะ
ถ้าไม่มีโควิดก็ไปอเมริกาแล้ว
โอ้ยถ้าไม่มีโควิดก็ไปเที่ยวแล้วเนาะตาเนาะ เนี่ยเราโควิดก็ได้มาหลบอยู่อย่างนี้ล่ะค่ะ นะคะนู่นน่ะตานันไปแล้วนะคะ ก็เห็นหญ้าเล็กๆน้อยๆแกก็จะถอนไปเรื่อยๆละค่ะ แล้วก็ไปรดต้นไม้แล้วนะคะ สวนของเราฝั่งโน้นนะคะ มีหุ่นไล่กาด้วย อ่า ไอ้ที่หุ่นเนี่ยทำตอนที่แก้วมังกรออกผลค่ะ ถ้าไม่ทำอย่างนี้นะคะ ก็คือนกนะคะ นกเขาจะมากินนะคะ แก้วมังกรเนี่ยนกจะชอบมา มันก็จะมาเจาะนะคะ มาเจาะนะคะ อันนี้ก็คือชีวิตของยายลินกับตานันแต่ละวันนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จบก่อน ติดตามยายลินด้วยนะคะ